สวัสดีครับ ผม Number One นะ วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำ กุ้งตัวเสีย ในวงการเขาเรียกว่าตัวเสียนะครับ ตัวเสียมันคืออะไร มันเป็นยังไง มาเดี๋ยวเราไปดูกัน กุ้งตัวเสียในวงการที่เรียกนะครับ ก็คือกุ้งที่มัน ตกไซส์ มาตรฐานที่เขาทำ หรือ เป็นกุ้งตัวที่มันตายครับ ตัวเสีย อย่างเช่นที่เห็นอยู่ในภาพเนี้ยอันนี้คือกุ้งจิ๋วนะครับ กุ้งจิ๋ว สังเกตว่าบางตัวยังเป็นๆอยู่เลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ไซส์มาตรฐานที่เขาขายกัน หน้าแพ เขาก็จะปัดลงเป็นตัวจิ๋วครับ จิ๋วอันนี้ครับ ส่วนมากจะอยู่ที่80 ถึง 100 ตัวโล แต่อันนี้ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่ อันนี้น่าจะอยู่สักประมาณ60-70 ตัวโล อะไรประมาณนั้นนะครับ สังเกตไหมครับว่ากุ้งเนี่ย มันดีอย่างคือมันขายได้ทุกตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนิ่มตัวจิ๋วตัวโก ราคาก็ลดหลั่นกันไปตามคุณภาพนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้กุ้งจิ๋วเนี่ยเขาไปทำอะไรกัน ผมเคยไปถามแล้วนะครับ อย่างถ้าส่งเข้าพม่าครับ พม่าก็จะเอาไปทำกุ้งจ่อม กุ้งจ่อมคล้ายๆปลาจ่อมอะครับ หมักดองให้มันเปรี้ยวๆครับก็กิน หรือร้านอาหารบางร้านนะครับเขาก็จะเอาไป แกะเนื้อเอาส่วนเนื้อเนี่ยครับไปโปะหน้าขนมจีบ ให้เป็นชิ้นๆกุ้งครับ หรือจะแกะเนื้อ เอาไปทำ อาหารแปรรูปก็ได้ครับทอดมันกุ้ง ก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนนี้เป็นกุ้งนิ่มครับกุ้งนิ่ม กุ้งนิ่มคือกุ้งที่เพิ่งลอกคราบ นะครับ ลอกคราบเพื่อจะขยายขนาดของ ไซส์ตัว แต่ว่ามันมาลอกคราบในวันที่เขากำลังจับครับ มันก็เลยทำให้เปลือกเขายังไม่แข็งเปลือกยังนิ่มอยู่ โดยที่เห็นในภาพนี้ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ากุ้งนิ่มเนี่ย ส่วนมากหัวจะแตก หัวจะแตกนะครับ อันนี้กลุ่มลูกค้าที่ใช้ครับก็จะเป็นพวกร้านอาหาร เอาไปทำเมนูอาหารกุ้งราดซอสมะขามอะไรก็แล้วแต่ครับ ซึ่ง ถามผมเนี่ยคือ ซื้อแล้วคุ้มนะ เพราะว่าจะได้ปริมาณเนื้อเน้นๆนะครับ น้ำหนักเปลือกน้ำหนักกล้ามจะไม่ค่อยมี สำหรับกุ้งนิ่ม แต่อาจจะไม่เหมาะกับการเอาไปย่างขาย นะครับ ถ้าไซส์แบบนี้ครับ หัวไม่แตกแบบนี้เอาไปนึ่งขายเนี่ยจะสวยมาก ก็แล้วแต่ลูกค้าครับที่จะเรียกใช้ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วในคลิปของผม อันนี้คือโก๋ครับ โก๋เนี่ยถ้าอธิบายง่าย ๆ ก็คือ มันเป็นคล้ายๆกุ้งที่มันขี้เกียจอะครับ เวลาอยู่ในบ่อแล้วอะมันไม่ค่อยเดินไปกินอาหาร ก็เลยทำให้ตัวมันค่อนข้างแคะแก่น สังเกตว่าหัวเนี่ยจะโตนะครับ หัวจะโต ตัวรีบ หัวโตตัวรีบ กล้ามจะยาวมาก กล้ามยาวมากนะ กุ้งแบบนี้ครับ เนื้อจะไม่ค่อยมี แล้วก็ใต้ท้องจะเป็นสีดำ บางตัวนี่ดำมากเลยนะครับ กุ้งอย่างนี้ก็จะราคาถูกถูกหน่อยครับ เพราะว่าแกะมาแล้วจะไม่ค่อยได้เนื้อ ลูกค้ากลุ่มที่ใช้ก็อาจจะเป็นพวกร้านบุฟเฟ่หมูกระทะราคาถูกนะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตามตลาดนัด หรือร้านอาหารที่เขา ซื้อเอาเนื้อครับ แกะเนื้อไปทำเมนูอาหาร ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ราคาค่อนข้างถูก สำหรับกุ้งนะ ในเรื่องของตัวเสียวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ ให้ไว้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อกุ้ง หรือ อาจจะเอาไป ปรับใช้ในการประกอบอาชีพขายกุ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ